ครับนี่คือสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เป็นพิมพ์อะไรฮะ
พิมพ์ใหญ่ครับ
พิมพ์ใหญ่
ครับ
องค์นี้ที่อาถืออยู่ราคาประมาณสักเท่าไหร่
ผมเช่ามาอยู่ที่สามสิบล้านแต่ว่าองค์นี้ยังไม่ได้ถือว่าพระสวย
องค์นี้สามสิบล้านยังไม่ถือว่าสวย
ครับ องค์สวยเขาเช่ากันไปแล้วร้อยห้าสิบล้าน
คุณพระ
ใช่ครับมีฮะมีตัวตน
เป็นของใคร
ของคุณวิชัย King Power
เจ้าของเลสเตอร์
ครับเช่าไปแล้วกับ
เจ้าของทีมฟุตบอลเลสเตอร์
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท
ครับครับ
แกครอบครองอยู่
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ฮะฮะเช่าไปแล้ว
มีตัวตนยืนยันได้เลย
มีได้เลย
ผมถามหน่อยทำไมถึงต้องเช่าสมเด็จวัดระฆังในราคาเท่านี้ อย่างเงี้ยสามสิบล้านเนี่ยอา
ก็ ก็คืออย่างองค์ที่พูดของคุณวิชัยเช่าไปก็ถือว่าองค์ขุนศรีเป็นองค์ที่ดั้งเดิมเขามีมาว่าเป็นพระสวย
อืม
แต่ในขณะเดียวกันพระสวยระดับนั้นก็ยังมีอยู่อีกสองหรือสามองค์ในวงการ
ครับ
ครับ
ทำไมถึงต้องคือพุทธคุณเนี่ยเพราะอะไร
พุทธคุณจริงๆสมเด็จโตนี่นะท่านสร้างพระมาท่านผูกพันกับเบญจภาคีทั้งสี่ชนิดเลยนะฮะ
ฮะ
ท่านจะมีผูกพันหมดเลยแล้วท่านก็เอาเศษส่วนของ ของไอ้เบญจภาคีทั้งสี่อย่างอย่างเช่นพระรอดซุ้มกอ
พระรอดซุ้มกอผงสุพรรณ
นางผลสุพรรณมารวมอยู่ใน เอาเศษส่วนมาผสมอยู่ในสมเด็จ
เป็นมวลสารผสมอยู่ในสมเด็จวัดระฆัง
ฮะ